Quick Big Win ด้านพลังงานครับ ลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ตรึงค่าไฟไว้ที่ สามจุดเก้าสี่ บาท ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี หกเก้า ครับ จากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ นายอนุทินชาญวีรกูล ในด้านเศรษฐกิจท่านได้เน้นย้ำถึงการสร้างรายได้ครับผม ลดรายจ่ายให้ประชาชน ลดราคาพลังงาน และส่งเสริมการใช้พลังงานด้านแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าในภาคครัวเรือนครับ รวมถึงนโยบายด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ โดยการผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำนะครับ โดยนายอรรถพลพฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้เร่งผลักดันนโยบาย Quick Big Win ด้านพลังงานครับ ได้แก่การสร้างรายได้ ลดรายจ่ายด้านพลังงาน ด้วยโครงการโซล่าภาคประชาชนเพื่อการเกษตรและฟาร์มชุมชนครับ โดยการลดภาษีสำหรับผู้ติดตั้งโซลาร์เซลล์และเร่งอนุมัติการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าลอยน้ำใน สาม เขื่อนหลักของกฟผ.ครับ ในด้านที่สองก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานรองรับภาคอุตสาหกรรม ในด้านที่สองครับก็คือการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรมครับ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาระบบไฟฟ้ารองรับอุตสาหกรรมเขตภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ครับผม ส่วนที่ได้เริ่มดำเนินการไปแล้วก็มีตรึงราคาจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ให้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ก็จะตรึงไป หนึ่ง เดือนครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาครับ ในข้อถัดมาครับก็คือลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซินลง ห้าสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง ลิตรครับ นอกจากนี้ยังเตรียมตรึงราคาค่าไฟที่ สามจุดเก้าสี่ บาท ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ